ครับ สวัสดีครับ วันนี้คุณกองกลับมาติดตามอาการที่ Amale Clinic นะครับ เป็นยังไงบ้างครับอาการความรู้สึกก่อนทำ Shockwave Therapy
ก็มีความกังวลครับว่าจะทำแล้วจะเจ็บทำแล้วจะรู้สึกยังไงแต่ว่าคุณหมออธิบายดีครับเอ่ออธิบายละเอียดขั้นตอนต่างๆรู้สึกสบายใจขึ้นครับ
แล้วความรู้สึกตอนทำเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนทำรู้สึกว่าออกแนวอุ่นๆนะครับมันจะรู้สึกหน่วงๆนิดหน่อยมีคลื่นที่กระตุ้นเราเรื่อยๆครับ
ครับ เป็นความรู้สึกที่เราเจ็บไหม หรือเรามีปัญหาว่าเราไม่สามารถจะทนมันได้ไหม
รู้สึกอยู่ในเกณฑ์ที่ทนได้ครับ
แล้วหลังทำรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Shockwave
อ่าหลังทำก็รู้สึกว่าน้องตื่นตัวขึ้นครับแข็งตัวได้นานขึ้นครับ
ก็อันนี้เห็นผลภายในประมาณกี่วันหลังทำครับ ได้ไปใช้งานเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ประมาณช่วงไหนครับ
ก็พอเข้าวันที่สามก็รู้สึกว่าน้องตื่นตัวได้เร็วขึ้นครับแล้วก็นานขึ้นตอนนี้ก็ครึ่งชั่วโมงขึ้นนะครับ
ก็คือรู้สึกว่ามันแข็งตัว
ได้ต่อเนื่องครับ
ได้ต่อเนื่องนะ ดีขึ้นแล้วก็ได้นานขึ้น
ใช่ ใช่ครับ
ก็จะเห็นเลยนะครับว่า Shockwave Therapy ได้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับ และถ้าต้องการผลลัพธ์ที่ดีที่สุดต้องไปตามแผนการรักษาอื่นๆด้วย เช่น การพักผ่อนให้เพียงพอ หลีกเลี่ยงความเครียดอื่นๆ ผลลัพธ์ก็จะได้ต่อเนื่องนะ แล้วการทำ Shockwave Therapy เนี่ย ถ้าเราทำต่อเนื่องหลายๆ ครั้งผลลัพธ์ก็จะดียิ่งขึ้นไปนะครับ ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับสมรรถภาพทางเพศ ปัญหาเรื่องความมั่นใจ มีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ อยากให้เข้ามาปรึกษากับเราที่ Amale Clinic เพื่อหาการรักษาที่เห็นผลและเหมาะสมได้รับความปลอดภัย